โอ้โหความคมรุ่นนี้นี่หายห่วงเลยครับนี่ครับ หวานเจี๊ยบครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดนะมาแจ้งสินค้าอัปเดตเติมสต็อกอีกรายการนะครับครับที่อยู่ข้างหน้าท่านนี้ครับก็ตามปกคลิปเลยครับก็คือมีดเหล็กผานรถไถนะครับอันนี้เป็นทรงหัวตัดนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เคยมีคลิปรีวิวไปแล้วครับแต่วันนี้จะมา rerun ทำคลิปรีวิวให้ใหม่นะครับท่านใดที่ยังไม่เคยชมนะครับจะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปไกลนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับนี่นะครับเมื่อแกะฝักออกมาแล้วนะครับท่านก็จะได้พบกับมีดเหล็กผานรถไถนะครับทรงหัวตัดนะครับสวยงามนะครับคลาสสิกนะครับสไตล์ดุดุดิบดิบเถื่อนๆนะครับท่านใดครับชอบมีดนะครับทรงดุดุดิบดิบไว้ใช้งานลุยๆนะครับเล่มนี้นี่เหมาะตอบโจทย์เลยครับเดี๋ยวท่านดูคร่าวๆก่อนเลยนะครับนี่นะครับใบมีดนะครับเป็นการตีขึ้นรูปร้อนนะครับเป็นเหล็กผานรถไถนะครับครึ่งใบบนครับมีการทิ้งผิวไฟมาครับส่วนคมด้านล่างนะครับจะเป็นการเปิดคมขาวมาโหสวยงามเลยนะครับโอ้นะครับสองฝั่งนี้นะครับไม่มีปั๊มตาอะไรนะครับสันนี่หนา6ปินปึ๊กๆเลยนะครับใช้งานหนักได้เลยนะครับมีคอห่วงเหล็กนะครับแล้วก็อุดกาวอีพ็อกซี่ตรงนี้มานะครับท่านไม่ต้องกลัวว่าด้ามจะหลุดแตกเลยนะครับส่วนของด้ามนะครับก็จะเป็นด้ามไม้ประดู่แดงกึ่งกลมนะครับให้ลายไม้ที่สวยงามแล้วก็จับถนัดมือนะครับในส่วนของโคนใบนะครับก็จะมีการเว้าร่องนี้นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อบางทีเผื่อท่านจับอย่างนี้นะครับส่วนนี้นะครับจะกันไม่ให้มือท่านนะครับเลื่อนไปโดนคมมีดนะครับก็ถือว่า safe ในระดับหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคใบมีดรุ่นนี้กันนะครับในส่วนสเปคและรายละเอียดของตัวมีดนะครับวัสดุใบมีดนะครับทำจากเหล็กผานรถไถนะครับตัวใบผานนะครับนำมาตีขึ้นรูปให้เป็นมีดนะครับสันมีดนะครับหนาอยู่ที่ 5-6 มิลเลยนะครับความยาวใบมีดนะครับวัดตั้งแต่ส่วนปลายจนถึงโคนนี้นะครับยาวอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับด้ามมีดนะครับยาวอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับความยาวตลอดเล่มก็อยู่ที่ 15 นิ้วนะครับโหสวยงามน้ำหนักกำลังดีครับน้ำหนักนี่ตกหัวเลยครับเหมาะแก่งานสับฟันอะไรโดยเฉพาะเลยครับทรงนี้ออกแบบมาเพื่อสับงานลุยโดยเฉพาะเลยครับสวยงามมากครับรุ่นนี้ครับติดบ้านติดรถได้เหมาะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซองมีดกันบ้างนะครับในส่วนของฝักมีดนะครับก็เป็นฝักหนังเทียมตัดนะครับเหมือนฝักมีดอรัญญิกทั่วไปเลยนะครับนี่นะครับสวยงามครับฝักหนังนี่ก็หนาๆเลยนะครับปึ๊กครับอยู่ตัวนะครับมีการเดินตะเข็บมาครับมีการย้ำหมุดเพิ่มความแข็งแรงมาท่านไม่ต้องกลัวขาดเลยครับแล้วก็มี1ตัวล็อกนะครับเป็นเป๊กกระดุมอย่างนี้นะครับส่วนด้านหลังนะครับมีรูนะครับสำหรับร้อยเข็มขัดนะครับท่านใดครับไว้พกเดินป่าเข้าไร่เข้าสวนนี่สามารถสอดร้อยเข็มขัดได้ครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับสำหรับเข็มขัดท่านใดที่ใหญ่กว่ารูนะครับสามารถใช้มีดกรีดรูเพิ่มนะครับเพิ่มความกว้างสำหรับรูเข็มขัดได้นะครับเดี๋ยวเราลองมาใส่ฝักดูกันนะครับเมื่อนำมีดใส่ฝักแล้วนะครับก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับสวยกระชับสวยงามเลยครับมีดไม่ลื่นหลุนครับพกเข้าไร่เข้าสวนได้ครับฝักนี่ก็กันคมเก็บคมได้ดีนะครับโอ้สวยงามคลาสสิกเลยนะครับรุ่นนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูความคมของมีดรุ่นนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูความคมของมีดเหล็กผานรถไถรุ่นนี้ดูครับว่ามีดหัวตัดรุ่นนี้ความคมคมแค่ไหนครับจะลองปาดกรีดกระดาษดูกันเลยนะครับ โอ้โหความคมรุ่นนี้นี่หายห่วงเลยครับนี่ครับ หวานเจี๊ยบครับ ปาดเป็นปาดกรีดเป็นกรีดแล้วครับแต่คมนี่แข็งแรงครับสามารถใช้งานได้ครับเดี๋ยวจะมีการทดสอบให้เร็วๆนี้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับคมสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปครับเกี่ยวกับมีดหัวตัดเหล็กผานรถไถรุ่นนี้นะครับคลิปนี้ครับก็เป็นการรีรันให้รายละเอียดทำคลิปใหม่ให้ดีมีคุณภาพมากขึ้นนะครับมีดนี้นะครับนั้นเหมาะกับใครนะครับเหมาะกับทุกๆท่านนะครับท่านใดครับที่จะไว้ใช้เป็นมีดพกเข้าสวนเข้าไร่เดินป่านะครับก็จับถนัดใช้งานได้ดีไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปครับหรือท่านใดครับจะไว้เป็นมีดติดบ้านติดรถไว้ใช้งานทั่วไปนะครับตัดหั่นปาดเฉือนสับเหลาฟันตัดไม้ฟันไม้อะไรก็ได้นะครับเหมาะครับใช้งานได้อเนกประสงค์จริงครับรุ่นนี้นะครับก่อนครับท่านใดชอบมีดหัวตัดอะไรอย่างนี้ทรงดุๆดิบๆเถื่อนๆนะครับเล่มนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับครับสำหรับท่านใดครับสนใจก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมจัดส่งครับโดยรายละเอียดและการติดต่อสั่งซื้อช่องทางการติดต่อสามารถดูได้ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปเลยนะครับย้ำเลยนะครับว่าอย่าคิดนานนะครับเดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปการทดสอบเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมแชมป์ขายมีดนะครับแล้วก็มีดหัวตัดเหล็กผานรถไถรุ่นนี้ก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ